รักดนตรีไทยนะครับเพื่อ พูดเทิดพระเกียรตินะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวมไปพร้อมๆกันช่างภาพเชิญด้านในครับ และเพลงสุดท้ายนะครับเพลงฉะเชิงเทราเราสุขเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
ฉะเชิงเทราของเรานี่เอ่ยน่าชื่นน่าเชยเมื่อเคยอยู่แล้วพบกันพาสุขสมร่มเย็นสวยเอ่ยเมื่อได้เห็นฉะเชิงเทราสวยสวยจริงยิ่งนักเราหลวงพ่อโสธรนั้นเราเหมือนเงาพระพุทธองค์ สุดปากรามท่ามกลางบางปะกง อัปโลกลงตามลำพังฉะเชิงเทราเรานั้นสุขสันต์ภาวนาแม้เทพสร้างสวยสราวกลางเรามีเทียบเท่าฉะเชิงเทราได้เลยเรามีสุขหลายทุกข์หลายเศร้าเพราะเมืองเราฉะเชิงเทรานี่เอ่ยฉะเชิงเทราเรางามเหมือนใจแลริ้วทิวมาไม่มีไรให้พบคือไทยธัญญาหารจากการดี ท้องทุ่งรุ่งสีรวงทองสวยสวยเกินเมื่อแลมองผิวตรงตรงตองข้าวที่ชอบประทับใจ สุขฟ้าไม่นาไป สุขอะไรหัวใจเราเรืองฉะเชิงเทราเป็นเมืองเมืองที่วิมานเอ่ยแม้เทพสร้างสวยสราวกลางเรามีเทียบเท่าฉะเชิงเทราได้เลยเรามีสุขหลายทุกข์หลายเศร้าเพราะเมืองเราฉะเชิงเทรานี่เอ่ย
ครับสำหรับการแสดงนะครับ วงมหาดุริยางค์อังกะลุงนะครับก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับชื่อชุดเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับขออนุญาตครับสุดท้ายนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ถ่ายภาพร่วมกัน ทุกท่านที่นั่งอยู่ณเวลานี้เชิญด้านหน้าลูกๆนักเรียนนั่งกับพื้นด้านหน้านะครับเว้นนะครับตรงบริเวณด้านหน้าของ ซอไว้นะครับ ด้านข้างนะครับยืนซ้อนกันเลยไม่บังแน่ๆเพราะว่าช่างภาพจะจับจากด้านบนลงมานะครับให้ทุกท่านมองขึ้นไปช่างภาพด้านบนนะครับ เห็นหน้าทุกท่านแน่ๆนะครับวันนี้เราจะมาเก็บภาพความทรงจำดีๆนะครับที่พวกเราทุกคนพ่อๆแม่ๆลูกๆนะครับรวมทั้งผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมกันนะครับ บรรเลง ดนตรีไทยนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ